สวัสดีครับอยู่กับผมช่องบ่าวโยนนะครับเอา นี่ก็ มาดูความคืบหน้าครับ หลังจากที่นี่ เรายกเครื่องยกเกียร์ ขึ้นหมดแล้วเนาะ กำลัง ไล่ระบบครับ ก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับใส่เกียร์แล้วนะครับ เรียบร้อย เหลือต่อเพลากลางครับ เดินท่อไอเสียก็เก็บสายระบบน้ำมัน จะมาวุ่นวายกับไอ้นี่ครับเซฟเกียร์หน่อยครับมันเป็นเกียร์โยงครับ ทำยาก สาย power ก็ต่อเรียบร้อยครับ2 วันครับเต็มๆ2 วันครึ่งครับ ยกออก ทำแท่นวาง2 วันครึ่ง ก็ นี่ แท่นของเราครับเจาะใหม่ครับเจาะใหม่ทั้งหมดเลย จับใหม่วางใหม่ เครื่องก็จะประมาณนี้ครับ ใส่หม้อน้ำอินเตอร์เรียบร้อยครับ
เป็นน้ำใด เป็นน้ำใด
เหลือเก็บระบบสาย ระบบน้ำมันครับก็ ใช้งานได้แล้ว ถ้าทำอีกก็ประมาณ2 วันครับวิ่งได้เลยครับแต่พอดีติดธุระครับ ติดธุระต้อง ไปงานเนาะก็เลยต้องหยุดครับ ใส่เรียบร้อยครับ เกียร์ลูกนี้มีเกียร์ฝากมาให้มาด้วยนะครับให้มาด้วยเพราะว่า น่าจะปั่นอะไรมาปั่นเคียร์หรือเปล่า หรือปั่นอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่มันดีครับติดมาด้วยเราเผื่อเราได้ใช้เนาะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ก็ ปล่อยไว้นี่ครับมันไม่เสียหาย ได้มาด้วยดีแล้ว นี่ครับสายมันยังไม่ได้เก็บครับมันก็จะระนงตุงนางสักหน่อยเนาะ ต้องมา ไต่เก็บสายครับนานอยู่ ว่ามันเป็นงานจุกจิกครับงานสายงาน เก็บรายละเอียดเซฟเกียร์นี่โอ้เจ้าปัญหาเลยเซฟโยง ว่ามันทำยากครับไม่เหมือนเซฟสายเนาะเซฟสายเรา ตั้งเสร็จก็ได้เลยครับ พวกนี้ใช้ของเดิม จะต่อสายครับ
ไปจำไม่ถึงเรื่องว่าเรื่อง
ต่อสายน้ำมาเข้านี่ครับ
เอามอเตอร์ไซค์ไปให้เขามันคิดค่าละ45,000สมมติแบบนี้เนาะเอาซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ไปให้มันมันคิด40,000
อินเตอร์ก็วางเรียบร้อยนะครับเนี่ย ใส่อินเตอร์เดินท่ออะไรเสร็จทุกอย่างครับ ดูด้านล่าง นี่ก็ รถเสียเต้ยนะครับคันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะแต่ส่วนมากจะรู้ๆกันแล้ว
เดี๋ยว
รถเก็บได้ครับ
ว่าจะไปเฮ็ดให้มึงถ่ายคลิปนี่นะ
มองดูแล้วเหมือนง่ายนะครับยกวางแต่ที่จริงแล้วถ้าคนไม่เคยทำครับโอ้บอกเลยว่า ทำยากครับ เพราะถ้าคนรู้งานแล้วก็จะทำได้เร็วครับเพราะว่า เราทำมาหลายตัวเนาะมันก็จะเร็วหน่อยแต่ถ้าว่าคนไม่เคยทำนี่โอ้ จับตำแหน่งยากครับ แค่เจาะรูน็อตนี่ก็ยากพอสมควรแล้วครับ มัน ไม่ใช่ว่าเราจะเจาะง่ายๆนะ น็อตทุกตัวอะไรประมาณนี้น็อตเบอร์มีแต่เบอร์ใหญ่ๆครับเบอร์27เนาะ น็อต6 หุนอะไรประมาณนี้ ใช้สว่านมันเจาะยากครับ นี่ก็ มันก็เหลือ ทำเดินท่อไอเสียเนาะ เดินท่อไอเสียแล้วก็ใส่กรองอากาศครับกรองอากาศมันใส่ทีหลังครับเพราะว่ามันเกะกะเนาะ เราต้องทำ safe พวกนี้เสร็จก่อน safe เกียร์ ทำ safe เกียร์เดินระบบสายไฟ ระบบแป๊บน้ำมัน พวกนี้ให้ครบก่อน เราถึงจะใส่กรองอากาศใส่อะไรได้ ฝั่งนี้เจาะยากครับเพราะว่าติดขา ขาอะไรตรงนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันครับ แต่ก็ ไม่มีอะไรเกินความสามารถปลาเราอยู่แล้วครับ จัดให้ได้ครับ ดูด้านหน้า รถสีเกตนะครับคันนี้ เป็นบ่าวสีเกต เครื่องเดิมนี่โอ้ เดวูเจ้าของบอกว่า เพื่อนถามว่ารถเสียรุ่นไหนบอกโปรเฟียโอ้ โปรเฟียอย่างดีครับเพื่อนชอบมากครับแต่พอเพื่อนถามว่าเครื่องรุ่นไหนเดวูฮู้เขาว่า เพื่อนนี่แบบฮู้เลย เต้ยเลยไม่พอใจครับไม่พอใจเลยกับคำว่าไอ้ฮู้นี่ จัดใหม่เลยครับ เต้ยบอกจัดใหม่เลยอยู่ไม่ได้แล้ว รถโปรเฟียแต่เครื่องแดวูครับอยู่ไม่ได้ครับ ต้องจัด ของมันต้องมีเสียเต้ยบอก เดี๋ยวเราจะต้องหยุดงานไว้ประมาณ กี่วันวะ วันจันทร์วันนี้วันจันทร์เนาะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับต้องทำอีกจันทร์หน้าครับหยุดงานไป กี่วันล่ะอาทิตย์หนึ่งเต็มๆครับ วันจันทร์หน้าถึงจะได้กลับมาทำใหม่นะครับเพราะว่า ติดงานยาวเลยครับ ที่จริงถ้าไม่ติดงานก็ประมาณ วันพฤหัสครับ วันพฤหัสบดีก็วิ่งได้เลยครับวิ่ง กลับบ้านได้เลย แต่ นี่ต้อง มาเริ่มต้นใหม่วันจันทร์ก็ น่าจะเสร็จประมาณวันพุธนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ วันพุธก็น่าจะได้วิ่งเนาะ แต่เราก็ต้องรอระบบไฟครับระบบ วายสายว่าทีมงานเราวายสาย ทีมงานวายสายเราน่ะจะมาวันไหนทีมงานจูนทีมงานที่ทำให้เราอะแต่ว่าสำหรับผมคือ วันอังคารนี้คิดว่าต้องเสร็จครับ วันอังคาร แต่ถ้าไม่ติดธุระก็ วันพฤหัสเสร็จแน่นอนครับ เกียร์อะไรก็ ขึ้นหมดแล้วเหลือต่อเพลาใส่เซฟ ต่อสายน้ำมันแค่นั้นเอง แต่ทำ 2-3 วันนะครับ เพราะว่า แต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าของเดิมมันเนาะเราต้องเก็บใหม่แปลงใหม่ทุกตัวครับ บางที บางคนเนาะลูกค้าเอารถมาทิ้งไว้อย่างนี้ก็ พอเราทำเสร็จมาดูก็ บอกว่าอู้ง่ายๆเนาะทำแป๊บเดียวเสร็จ ที่จริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คุณพูดนะครับเพราะว่าโอ้ งานแต่ละชิ้นนี่ ทำยากครับ นี่แค่ทำแท่นเครื่องนี่ครับ ทำแท่นเครื่องหน้าหลังเนี่ยให้คุณใส่น็อตได้เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ถ้าคนเคยทำเขาจะรู้ครับว่า มันไม่ใช่ธรรมดาครับ กว่าเราจะวัดตำแหน่งเจาะได้ให้มัน ลงตัวเวลาลงหัวก็ต้องไม่ให้หัวข้างบนอ่ะมาโดนเครื่องครับต้องให้ห่าง แล้วก็หม้อน้ำเราก็ต้องไม่ให้มีอะไรติดครับ มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็ตั้งอยู่กับพื้นดินเนาะ เราต้องใช้ จินตนาการหรือการวัดเท่านั้นครับ ที่เราจะต้องมาให้เครื่องมันตรงนี้ให้มันได้ความพอดีทุกอย่างครับมันต้องมีความสามารถพอสมควรเนาะ มันไม่ใช่เครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับที่จะยกออกยกเข้าง่ายอันนี้คือทำเสร็จปุ๊บยกเข้าคือรอบเดียวได้เลย ก็ติดตามคลิปผมได้ครับคลิปตอนยกออกยกเข้าครับว่า มันทำยากไหม เพราะว่า เครื่องมันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ คือใหญ่มากเลยแหละ มันก็เลยทำยากครับ มันหนักครับ แล้วน็อตเนี่ย อย่างเงี้ยเราต้องเจาะให้ได้เป๊ะทุกรูนะครับ ใช้สว่านเจาะนะครับ เพราะว่า ผมเจอบางอูเห็นเขาใช้แก๊สเจาะครับ โอ้ มันคือมันไม่สวยครับ เราต้องใช้สว่านเท่านั้นเนาะใช้สว่านมันถึงจะ งานเนียนครับ จากเครื่องเดิมเดบูก็ตอนนี้ก็เป็นฮีโน่แล้วครับ K13 K13C คอมครับ เจ้าของบอกชอบครับ ที่แรกว่าจะเอา E13 มาวางครับ แต่ E13 มันหาไม่ได้ครับ เครื่องมันไม่สวยครับ เครื่องมันไม่สวยแล้วก็อะไรมันไม่ค่อยครบด้วย ก็เลย จัด K13C คอมครับ มันก็ได้มาครบครับ มันทำง่าย ก็ต้องเนี่ยครับสำหรับคันนี้ก็ต้องหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างว่าครับเราติดงานก็ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่ครับ ไม่รีบครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเวลอ่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ติดตามเนาะยังไม่ติดตามก็ติดตามซะให้มันเรียบร้อย ก็ชมคลิปตั้งแต่เริ่มทำจนถึงตอนนี้ได้นะ คลิปย้อนหลังมีครับผมลงไว้ทุกคลิปอยู่นะ เชิญชมได้ครับอ่ะ เดี๋ยวต้องเก็บของแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ